เตรียมงานค่ะมือนี้ Happy Birthday ปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้สถานที่หัวหน้าเผ่า เครื่องดื่มหัวหน้าเผ่าโต๊ะเก้าอี้หัวหน้าเผ่าทุกอย่างหัวหน้าเผ่า แล้วก็ ค่ะ
พนักงานหัวหน้าเผ่า
เออ สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว
ต้องมาใส่ผักตรงนี้เนาะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้แกงเขียวหวาน
ก็คือยังเพราะว่าไม่ได้ยังไม่ได้ไปแต่งหน้าเพราะว่า
เพราะว่าอะไรเอ่ย
ต้องมากวนน้ำเงี้ยวกับแกงเขียวหวานอยู่ วันนี้เป็นใครคะ
เนี่ยค่ะเป็นแม่ค่ะตีแม่แม่สีเรือน
เป็นแม่ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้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 
อันนี้คือแกงเขียวหวานบ้าน
เอ
ยายนาก็คือจะเป็นแกงเขียวหวานแบบแกงเผ็ด
้ยน่ากินมาก
เผ็ด
วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญด้วยเหรอคะพี่ส้ม
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่ดงเด้งมาเขามาเล่นนะนี่ไง
โอ
เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่อะไรนะเอ่อ
้
รัชดาเขาเลยขอแวะมาแล้วเดี๋ยว
เอ้ยเลิศค่ะ บอกว่าดีใจมากเลย
ใช่
ขอเรียนเชิญ
เดี๋ยวนะหนูมัดอันนี้ก่อน
มือแรกนะคะ ผู้ใดบ่เมานะคะบ่ให้เมื่อเด้อค่ะ
อืม
บอกเลยนะคะ วันนี้เมาไหมคะ
มาไหมคะ
เมาค่ะ
เมาอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าไม่ได้นอน
เออ
เพราะไม่ได้นอน
เดี๋ยวมาเบิงมือนี้นะคะว่า แขกในงานของเฮาสีมาสวยบไดมือนี้ในตรีมเซเลบต่างประเทศ
เออเราพี่ไปประเทศอะไรคะ
แต่ว่าเจ้าของวันเกิดยังหาชุดไม่ได้เลยทุกคน
เออจริง
จะเป็นอะไรดีอ่ะ
น้อยมาก ไม่เป็น
ใครแน่
ใครแน่โอเค
ไคลี่
โอเค
นี่ค่ะ ขอบคุณคุณส้มเช้งนะคะ วันนี้ที่
เห็นเป็นเงา
ช่วยเราจัดงานในวัน่นี้
ใช
ยังโสดอยู่นะคะ ขอเบอร์ได้เลย ไป
โอเคไป
ต่อ
let's go.